เอาละครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องการเสียกรุงศรีอยุธยาต่อจากเมื่อกี้ผมอัปโหลดคลิปวิดีโอลงไปแล้ว เดี๋ยวรอเวลาโหลด ผมจะเล่าถึงการเสีย เล่าต่อการเสียกรุงศรีอยุธยาเนี่ย มันไม่ได้มีแค่ประเด็นเดียว เมื่อกี้เราค้างไปถึงเรื่องจำนวนทัพ ถือว่าคลิป2คลิปนี้เหมือนคลิปเดียวกัน เราค้างไว้ถึงเรื่องจำนวนทัพใช่ไหมครับ เรามาเปิดมหาวงศ์พงศาวดารพม่าดูว่าจำนวนทัพเหลือเท่าไหร่ 281 หน้านี้ นี่ครับจำนวนทัพของพม่า แต่ได้ทรงจัดพลเป็น 40 กอง ตั้งกลาปั่นเป็นเสนาคุมกองทัพเรือ พระองค์จะตีทัพบกกับทัพเรือนี่ครับ มุ่งหน้าไปทางทะเลก่อนแล้วพระองค์จะจัดพล 40 กองโปรดเกล้าให้มาเยสี มาเยดูมังสีธรรมราชาพระราชโอรสเป็นกองหน้า ได้ทรัพย์หลวงเสด็จทางชลมาศเสด็จจากเมืองร่างกุ้งณวันที่ วัน ศุกร์ เดือน 2 ขึ้น 3 ค่ำจุลศักราช 1121 ปี ในวันนั้นเสด็จมาประทับอยู่ที่บ้านอูรุตีก็ว่ากันไป มาลายทางหมด 13 ตำบล 9 ตำบลถึงมุตตมะ 13 ตำบล ถึงทวายดู 17 คืน แล้วก็บอกว่าตั้งให้มังของนรธา มังของนั่นเองครับที่เรารู้จักกัน คุมพลม้า 300 พลทหารรางปืน 3,000 ให้มังละนรธา แม่ทัพปีกขวากับแม่ทัพปีกซ้ายนะครับมังละนรธาเนี่ยคุมทัพ พลม้า 300 ฐานราบ 3,000 ทรงตั้งให้มาเยมังศรีตูธรรมราชาโอรสคุมทัพม้า 500 พลทหารราบถือปืน 3,000 5,000 เสด็จออกจากเมืองตำไมได้ 9 ตำบล ยกมา กรุงศรีอยุธยาวางแผน กับพม่า จะสู้กันละ เราจะพอสรุปกำลังพลคร่าวๆได้ว่า 40 กองทัพหน้าเนี่ย เกือบ หลักเยอะมากเลยนะครับหมื่นเศษ500ได้ประมาณ12,000 พลทหารราบเนี่ยแค่ถือปืนเนี่ย 11,000 แล้วนะครับ เมื่อกี้เรานับไปกองหนึ่ง500กองหนึ่ง300กองหนึ่ง300สองกองหน้านั่นรวมกองหน้าเนี่ย 1,100 แล้วนะครับทหารมา 1,100 ทหารราบ 1,100 นี่ถือว่าเป็นจำนวนที่เยอะมากในระดับหนึ่งเลยนะครับแต่ว่าราชพงศาวดารอยุธยาเรากล่าวไว้แล้ว 90,000 นี่ครับ ผมคาดว่ากองทัพ40กองนี่ค่อนข้างเยอะมาก หลักฐานทั้งสองฝ่ายต้องกล่าวเข้าข้างตัวเองอยู่แล้วครับ ผมพูดตามตรงว่าหลักฐานทั้งสองฝ่ายกล่าวเข้าข้างตัวเองเพราะไม่มีพงศาวดารใดจะกล่าวเป็นจริงซะหมด เพราะว่าเขาก็ต้องพูดกล่าวเข้าข้างตัวเองสมมติคุณทำผิดมาสมมติคุณเป็นคนไอ้นี่คุณทำผิดมาคุณต้องพูดกับกองกับตำรวจในระดับหนึ่ง ผมเชื่ออย่างนี้ คุณเคยดูคดีไหมครับ บางคนเขากล่าวกับกอกกับตำรวจ ผมพูดตามตรงแล้วใครจะมาพูดความจริงกับคุณทั้งหมดละ มันต้องมีโกหกกันบ้าง เรื่องของ จำนวนพลเนี่ยหลักหมื่นแน่นอนครับแค่ทัพหน้าเนี่ยพม่าก็ยอมรับไปแล้วตนเนี่ยทหารเนี่ยร่วมกัน 12,100 คนนี้ถือว่าเป็นเยอะมาก โดยเฉพาะทหารมาเนี่ย 1,100 คนทหารรับอีก 11,000 คนเลยนะครับ เราโอเอกันมานานละเข้าศึกอลองพญาต่อดีกว่าวันนี้ต้องอัพหลายคลิปละอลองพญารู้สึกว่าน่าจะไม่ทันละ วันนี้ต้องอัพหลายคลิปละ พระเจ้าอลองพญาเนี่ยเข้าตีเมืองต่างๆในตอนนั้นเนี่ยเล่าฝ่ายสถานการณ์กรุงศรีอยุธยาก่อนพระเจ้าอลองพญาเนี่ยเข้าตีเมืองมาริดเมืองตานาสีไล่มาเรื่อยๆถ้าเกิดท่านเปิดแผนที่ดูนะครับนี่คือพม่านี่คือไทย อยุธยาตรงนี้ ผมจะชี้ให้ดูว่า มันเป็นยังไงกันแน่พม่า เข้าตีไทยลงมาต้องเฉียงชึบ รอบอ่าวไทยถ้าเกิดใครเรียนประวัติศาสตร์ท่านต้องจำแผนที่ให้ได้ ฝ่ายพม่าเนี่ยตีนี่ก่อนเลยมาริด ทวาย ไอ้ มาริดตะนาวศรีตีมาริดก่อนมาริดอยู่เหนือกับตะนาวศรีตอนนาวศรีแตกแล้วเนี่ยอยุธยาครับราคาพม่าจัดพล 20,000 ผมว่าไม่ใช่ไม่เยอะขนาดนั้น เอ้ยหลายอยู่ พม่าบอกไว้เลยครับ เรานี่ก็เก่งไม่น้อย พม่าบอกเลยว่าเราเนี่ยจัดพลหลักหมื่น หรือเปล่า มันหลายกองก็ต้องไอ้นี่หน่อย จึงให้พญาเดโชอำมาตย์ คุมทหารมา5กอง300เศษพลทหารราบ 7,000 ยกมาภายหลังให้พญาวันศัพท์วันผมไม่ค่อยเก่งภาษาไทยมากวันศัพท์อะไรนี่แหละคุมช้างมาต้อง200ม้า 1,000 เอินเศษพลทหาร 20,000 มาตั้งยกมาตั้งรับอยู่ที่เมืองกุล ส่วนหลักฐานฝั่งไทยเนี่ยสงสัยนั้นเปิดทิ้งเอาไว้แล้วแหละ <laughs> หลักฐานพม่าเนี่ยกล่าวไว้ศึกนี้ซะยิ่งใหญ่เลย นี่มีขุนรองไปหลัดชูด้วยนะครับ เพราะคันพระองค์ นี่ครับมี เล็กน้อยเท่านั้นครับ พระเจ้าลองมังลองอะไรเนี่ยมาก็ พม่ายกทางแต่ทางมาลิข้างเดียวพระเจ้าอยู่หัวไม่ทราบเนี่ยก็ตกพระทัยด้วยพระฤทธิ์ญาณอะไรกันก็ว่าไปว่าพม่าเชื่อว่าเอามาสามทำจึงอันดับเอาปยาวิจัย ไอสงครามนามอามชื่อพระประหลัดชูโอพระจุลาหลวงศรียศหลวงราชพิมลขุนศรีวันคันคุม อ่าน5คนคุมทหาร 5,000 ยกไปต้านทางมาลิก่อนแต่ว่าอยุธยาเนี่ยไม่ได้ต้านมากขนาดนั้นผมว่า 5,000 เนี่ยเป็นตัวเลข ที่น้อยเพราะว่าส่งกำลังไปต้าน3ทางตามที่พระองค์สาบดานบอกให้โกหกกันไหม แล้วเกมพญาชาสงครามอะไรเนี่ยไปตั้งรับคุมทหาร8คนนี้คุมทหารคนละพัน มี 8,000 ยกไปทางเชียงใหม่ แล้วก็ไปตั้งรับที่ท่ากระดาน หลายคนอยู่มีตั้งทิพเสนาราชาอำมาตย์ อาทิพรักษาราชาภิบาลอะไรเนี่ย โยธิการอำมาตย์ราชาโยธาอาเทพหลวงศักดิ์หลวงสิทธิ์หลวงฤทธิ์หลวงเดช10คนคุมทหารคนละพันอันนี้เป็นหมื่นแล้วแปลว่าอยุธยาเนี่ยส่งคนไปมั่วซั่วหมดส่งมาทางเนี้ยน้อยที่สุดกำเข้า พระศุกร์เข้าพระเสาแทรกอะไรของเขาก็ไม่รู้ คุมกองทัพไปทางอื่นต้อง 18,000แล้วให้ทางนี้มาแค่ 5,000 ส่งกำลังเลย 23,000 ไปตั้งรับทั่วเลย พม่าเห็นคงกลัวเลย <laughs> 23,000มาทางนี้ก็5,000อยุธยานี่ดวงตกก็ต้องไปแก้บน ไปหาไอ้ไข่ไป แต่ตอนนั้นรู้สึกไอ้ไข่คงยังไม่ดังมั้ง อยุธยาก็เลยไม่ได้ไปแก้บน ทางมาที่พม่าบอกว่ายกกำลังมาไอ้ไปก็ไอ้พม่ายกมามากเมื่อมามากก็ให้พญายมราชเนี่ย เป็นทัพหน้าคุมพล20,000นพญาธรรมาถืออายสิทธิ์ เป็นแม่ทัพคุมพล3,000ยกเพิ่มเติมที่กงกุยมาไปนี่คือยุทธศาสตร์ครับอยุธยาใช้ยุทธศาสตร์สมเด็จพระนเรศวรอยุธยาไม่ใช่คนโง่นั่งเปิดพงศาวดารมา หลวงประเสริฐก็รู้ดีครับ เปิดพงศาวดารมาชุบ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 ย้อนกลับไปดูอันไหนยอมศึกอะ พงศาวดารพระนเรศวรก็เปิดนั่งดูมา พระนเรศวรใช้ทำศึกสองแบบคือตั้งรับอยู่ในกรุงแล้วก็ตั้งรับอยู่นอกกรุง ถ้าเกิดศัตรูยกพลมามากตั้งรับอยู่ในกรุงถ้าเกิดศัตรูยกพลมาน้อยก็ไปขยี้มันข้างนอกเลย แต่ทีนี้คนยุคนี้โลเลมากเลยครับโลเลโลเลโลเล พม่าจะยกพลมามากมาน้อยอ่ะจัดกำลังไปตั้งเมืองกุยเมืองปานตามที่มันบอก ไอ้ตามที่พงศาวดารบอกก็แล้วกันว่าช่วงหลังพระนเรศวรแข็งแกร่งมากจัดพลไปรับ พระราชอาณาเขต ตรงพระราชอาณาเขต ฝ่ายกองทัพศัตรูเนี่ยยกมาทางเมืองกุยเมืองปานก็ต้านสกัดอยู่ทางนั้นนั่นแหละ สกัดกองกำลังฝ่ายศัตรู จะยก แล้วเตรียมกำลังรักษาพระนครด้วยอยุธยาทำสองสิ่งสองอย่างพร้อมกัน อยุธยาใช้การตั้งกำลังอยู่ด้านนอกคนที่วางแผนน่าจะ แล้วยังมีการสั่งเอาแม่ทัพออกปลดออกมาเลยเลิกทำสงครามละเลิกทะเลาะกันได้ละไม่เลิกแบ่ง ฝ่ายขุนนางฝ่ายไปกรมขุนกรมหมื่นอะไรก็ได้ละกรมขุนอนุรักษ์สงครามกรมขุนอนุรักษ์มนตรีเอ้ยไม่ใช่สิกรมขุนอนุรักษ์มนตรีกรมขุน ขุน ไปขุนหลวงหาวงหาวัดอะไรกันละเลิก บ้านเมืองกำลังจะชิบหายอ่ะพูดตามตรงนะเพราะเขากลัวพม่ามาก จำได้ไหมว่าเหมียนเตี้ยนทรชนไปตบจีนมาแปลว่าเขาต้องกลัวพม่าในระดับหนึ่งเลยแหละ พวกพม่าเนี่ย มา เจอกำลังสกัดตบกลับ ไปกองกำลังสกัดกลับ เห็นไหม เราจะทราบว่าทำไมเรารู้ได้ไงว่าเขารับศึกสองทางเนี่ยเขาเรารู้ได้เพราะว่า 23,000 5,000 เป็นไงล่ะ 28,000 นี่ถือว่าเยอะนะกองกำลังสมัยก่อนเนี่ยหลักพันหลักหมื่นถือว่าไม่น้อยแล้วนะครับ อยุธยาเนี่ย ยังเหลือกำลังพลอยู่ภายในแปลว่าเขาเตรียมกำลังพลอยู่ภายในและภายนอกการยกกำลังออกไปตั้งอยู่นอกกรุงเนี่ยไม่ได้ทำเฉยๆเขากำลังจะพยายามทำให้พระนครแข็งแกร่งขึ้นเพื่อที่จะ ให้กองทัพที่ออกไปด้านนอกเนี่ยยอศึกเข้ามาเรื่อยค่อยๆใกล้แล้วรวบรวมพลต่างๆจากหัวเมืองต่างๆค่อยๆวูบเข้ามารวมเขตเข้ามาอยู่ภายในอยุธยาเกาะอยุธยาแล้วให้ไอ้คนที่เหลือเนี่ยอยู่ด้านนอกรีบเข้าป่าซะไม่มาอยู่ในกรุงก็รีบเข้าป่า ทำยังไงก็ได้ให้เป็นประโยชน์หรือไม่เสียประโยชน์กับประเทศชาติไม่ไอ้พม่าไปจับเป็นคนแบกหามอลองพญานี่ฉลาดมาก ไอ้อลองพญาเนี่ยฉลาดจริงๆไล่ตีกองกำลังต่างๆมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆตีทัพอยุธยาหลักหมื่นนะแตกได้คิดดู ตีกำลังลงมาลงมาลงมา ตีมาจนถึงไอเนี่ยตีเสียเมืองกุยเมืองปาเมืองนู่นเมืองนี่เมืองนั่นเล่าเสียเยอะ เดี๋ยวมันจะเปลืองเวลา อยุธยาเนี่ยส่งคนมาสกัดอีกทีเนี่ยที่พระราชพงศาวดารบอกเนี่ย เมืองกุยเมืองปลาขณะนั้นกองพม่าสอบแนมจับชาวบ้านได้ ไปเรื่อยๆเนี่ยก็ใช้วิธีนี้แหละ ทีนี้เนี่ยพม่าเนี่ยเราจะไม่ค่อยเล่าทางนี้ละพระเจ้าพม่าเนี่ยตีเมืองเพชรบุรีเมืองราชบุรีเมืองอะไรมาได้ตามลำดับก็มีการนำขุนนางเก่าแล้วก็นำพญายมราชพญาเพชรบุรีเจ้าพญาไพราชาพวกเนี้ย ที่เป็นพวกพระยาอุทุมพรที่เราเล่าไปแล้วเนี่ยป้องกันแล้วก็ให้พวกพญารัตนทิเบศพญากลาโหมพญาราชบังสันเนี่ยวังสันไอ้อ่านหนังสือเขียนผิด มาตั้งกำลังไว้ตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นไอ้ จับไอ้พวกขุนนางไม่ค่อยดี ก็ไอ้เจ้าหมื่นศรีสันไอ้ศรีสนลักษณ์พญาราชมนตรีที่ทำไม่ค่อยดีเนี่ยก็ยกกำลังออกมากันมาได้เวลาถล่ม ไอ้นี่ละก็ช่วยกันรับศึกกันแหละปรากฏเล่าอย่างไอ้พระเจ้ารองพญาเนี่ยเข้ามาล้อมกรุงละทีนี้ล่ะสนุกละสวัสดีครับไปก่อน เพราะเราจะเล่าต่อ เดี๋ยวเล่าทั้ง เล่าให้จบไปเลยก็แล้วกัน สรุปแล้วเนี่ยพระเจ้ารองพญาเนี่ยมาล้อมกรุงศรีอยุธยาแล้วแก บอกว่ากรุงศรีอยุธยาเนี่ย หลอกบอกให้แกเนี่ยตั้งกำลังอยู่ในนั้นเนาะเราเนี่ยจะตั้งกำลังอยู่ในกรุงเราจะยอมแพ้แก เดี๋ยวจะเปิดประตูให้เข้าเมืองพระเจ้าวะก็เชื่อแต่ในเวลาถัดมาพระเจ้าวะป่วยแล้วก็กรุงศรีอยุธยา แล้วก็หนีปรากฏถูกกองทัพกรุงศรีอยุธยาตีตามแล้วก็จบ แค่นี้ฝ่ายกรุงศรีอยุธยาเนี่ยก็บอกว่าพระเจ้าวะเนี่ยตีตาย โดนปืนใหญ่ยิงตาย